สวัสดีครับผมหมอโอ๊ตนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศวันนี้เราอยู่กันที่ห้องแลบเพาะเลี้ยงตัวอ่อนกับคุณติ๊กซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ในกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วนะครับ การย้ายตัวอ่อนถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการย้ายตัวอ่อน การที่เราจะตั้งครรภ์หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพตัวอ่อนดีไหมคุณภาพเยื่อบุดีไหมและในกระบวนการย้ายตัวอ่อนเนี่ยมีความยากง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับหลายๆคนอาจจะคงเคยได้ยินคำว่ากาวแปะติดตัวอ่อนเพื่อเพิ่มอัตราการฝังตัวของตัวอ่อนคุณติ๊กครับผม
ค่ะอาจารย์
กาวที่เขามานำมาติดตัวอ่อนเนี่ยมันจะเหมือนกับเราเอากาวไปแปะตัวอ่อนแล้วก็เอาไปแปะไว้ในโพรงมดลูกไหมครับผม
เอ่อจริงๆแล้วกาวตัวนี้ค่ะจะเป็นน้ำยาเฉพาะสำหรับที่จะเอ่อเลี้ยงตัวอ่อนก่อนที่จะย้ายเข้าสู่เยื่อบุโพรงมดลูกค่ะอาจารย์
อืม
ซึ่งเอ่อในน้ำยาตัวนี้จะมีสารที่เรียกว่าไฮยาลูโรแนนค่ะเราเชื่อกันว่าการเพิ่มปริมาณสารไฮยาลูโรแนนเนี่ยจะช่วยให้ตัวอ่อนมีอัตราการ
ฝัง
ฝังตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าในเยื่อบุโพรงมดลูกอะค่ะจะมีตัว receptor ที่จะช่วยจับกับสารไฮยาลูโรแนนค่ะเราเลยต้องการที่จะเพิ่มปริมาณของสารไฮยาลูโรแนนให้กับตัวอ่อนให้มากที่สุดก่อนที่จะย้ายตัวอ่อนค่ะอาจารย์
อืม ครับผม และเราต้องเอาตัวอ่อนออกมาแล้วก็เลี้ยงในน้ำยาไว้นานเลยหรือว่าเราเอาตัวอ่อนมา บ่มไว้แค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนย้าย
ค่ะ
หรือยังไงอะครับผม
ขั้นตอนการติดกาวให้ตัวอ่อนนะคะคือหลังจากที่เราละลายตัวอ่อนเสร็จแล้วอะค่ะก่อนที่จะทำการย้ายตัวอ่อนเข้าสู่เยื่อบุโพรงมดลูกเราจะแช่ตัวอ่อนไว้ในน้ำยาที่มีสารไฮยาลูโรแนนนะคะเพียงแค่อย่างน้อยแค่สิบนาทีค่ะอาจารย์ก่อนที่จะย้ายเข้าสู่เยื่อบุโพรงมดลูกค่ะ
อืมครับผมดังนั้นเราจะเห็นว่านอกจากเทคนิคหลายๆอย่างการใช้อ่า Hyaluronan Enriched Culture Medium ก็อาจจะช่วยเพิ่มอัตราการฝังตัวของตัวอ่อนได้ครับผม